เคลลี่เซ็ตของเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคนที่รออยู่นะ ตอนนี้มีพร้อมส่งแล้วนะคะ นี่มาดูกันใกล้ๆเลยมา เคลลี่เซ็ตนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยขายดีนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ทุกนามีก็คือสโหนนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะ ตัวเด็ดตัวดังเรื่องสโหนเลยนะคะมาพามาแกะกล่องดูนะคะ ว่าในเซตนี้เขาให้อะไรมาบ้างค่ะ ในเซตนี้เนี่ยจะเป็นยาใบแคบบวกกับยาใบกว้างในตัวเลยนะคะอ่ะตัวแรกนะคะเคนนีเป็นสารบิสไพริแบกนั่นเองค่ะ ก็กำจัดหญ้าใบแคบนะคะหญ้าลิเก พุ่มพวงนะคะ ข้าวนกกระดูกไก่หญ้านกสีชมพูหญ้าดอกขาวหญ้าปล้องหินนะคะ ตัวนี้เลยนะ ส่วนตัวนี้นะคะโอ้โหเคลลี่ค่ะ ตัวเด็ดตัวดังเรื่องสโหนนะคะ เขาเป็นสารเมซันฟูรอนเมทิลค่ะ พวกหญ้าใบกว้างนะคะ พวกกกขี้อ้นหนวดปลาดุกนะคะ ผักปอดนาเทียนนาและสโหนเนี่ยเขาเก่งเลยค่ะ ชุดนี้นะคะราคาประมาณ 3 ใบแดงค่ะ แล้วก็จี้ได้ซ้ำได้ข้าวไม่แดงนะคะ ไม่ถึง 30 วันก็สามารถฉีดพ่นได้แล้วนะคะหญ้าอ่อนค่าง่ายกว่าหญ้าแก่ค่ะ 1 ชุดนะคะ ผสมน้ำได้ประมาณ 200 ลิตรค่ะ ใช้งานได้ประมาณ 4 ไร่นั่นเองค่ะ ลองดูค่ะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1